คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงเป็นที่คร่ำครามเมื่อพระองค์ทรงกลิ้วขึ้นแล้วใครจะยืนต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ได้พระองค์ทรงลั่นคำพิพากษามาจากฟ้าสวรรค์ เมื่อพระเจ้าทรงลุกขึ้นพิพากษาเพื่อช่วยผู้ที่ถูกบีบบังคับทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกให้รอด ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์หลายได้ตรึกตรองถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์และรำพึงถึงพระราชกิจอันทรงฤทธิ์ของพระองค์วิธีการของพระองค์นั้นบริสุทธิ์พระองค์ใดจะยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าของข้าพระองค์หลายพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์ผู้ทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย พระองค์ทรงกระทำให้ลมตะวันออกพัดในฟ้าสวรรค์และทรงนำลมใต้ออกมาด้วยฤทธิเดชของพระองค์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระวจนะทุกคำของพระเจ้านั้นพิสูจน์เห็นจริงแล้วพระองค์ทรงเป็นโล่แก่บรรดาผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ลงมาสถิตกับข้าพระองค์หลายเพื่อสอนความจริงทั้งมวลให้แก่ข้าพระองค์ทุกๆคนได้เข้าใจและเข้าถึงพระมรคาของพระองค์ซึ่งเป็นเหตุให้ปากของข้าพระองค์หลายได้แบ่งปันคำขอบคุณพระองค์อยู่เสมอทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงตามที่พระคำของพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ชนชาตินี้เข้ามาใกล้ด้วยปากของเขาและให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขาแต่เขาให้จิตใจของเขาห่างไกลจากเราเขายำเกรงเราเพียงแต่เหมือนเป็นบัญญัติของมนุษย์ที่ท่องจำกันมาคริสเตียนไม่น้อยกำลังหลงเจิ่นไปกับวิถีราคะตัณหาทางโลกและได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ดำเนินชีวิตเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงเกลียดชังข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายได้ฟังคำตักเตือนจากพระวจนะของพระองค์และได้มีการฟ้องผิดเกิดขึ้นในจิตใจจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายต่างรู้ดีว่าหากวันนี้เป็นวันที่องค์พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาพิพากษาโลก พระองค์จะพิพากษาทั้งคนเป็นและคนตายแน่นอนทีเดียวใครก็ตามที่ไม่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์และดูหมิ่นเรื่องกางเขนทุกๆคนจะต้องพินาศในบึงไฟนรกแม้แต่คริสเตียนเองก็ต้องเข้ารับการพิพากษาตามการกระทำของแต่ละคน โอ้ข้าแต่พระเจ้าก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเหตุเพราะในครัวเรือนของข้าพงหลายบางคนยังไม่ได้กลับใจใหม่ บางคนที่เป็นคริสเตียนแล้วก็ยังยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรมท้าทายพระพิโรธของพระองค์วันแล้ววันเล่า ข้าแต่พระเจ้าขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเร้าใจให้พี่น้องคนไทยและคนในครัวเรือนของข้าพงหลายกลับใจใหม่และถ่อมใจลงหันมาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน